สวัสดีค่ะ จากครัวสมพรเมธีสกุลกาญจน์ค่ะ มาค่ะ เข้าครัวกันอีกเหมือนเดิม เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูแกงส้มนะคะ แกงส้มหลดบัวกับปลาทูนึ่งนะคะ นี่เลยสมพรก็ซื้อหลดบัวมาจากตลาด ถุงนี้ สามสิบ บาทนะคะ จะนำมาแกงส้มค่ะ อันนี้ก็เป็นปลาทูนึ่งนะคะ แกะเอากางออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงส้มนะคะ น้ำตาลปี๊บ ใครมีน้ำตาลทรายก็สามารถใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำส้มมะขามเปียกคั้นไว้แล้วนะคะ เครื่องปรุงเดี๋ยวเราจะไปปรุงกันตอนแกงนะคะ เราก็มาผสมพริกแกงส้มกับน้ำก่อนนะคะ น้ำอันนี้เราก็ใช้ประมาณหนึ่งลิตรครึ่งนะคะ ใส่พริกแกงส้มลงไป ละลายให้พริกแกงส้มทั่วๆนะคะ ละลายกับน้ำ แกงส้มหลดบัวนะคะ วันนี้หลดบัวนะคะ ก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่ง เป็นผักอีกชนิดหนึ่ง ที่นำมาทำอาหารได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นผัดนำมาจิ้มน้ำพริก แกงคั่วนะคะ รสชาติก็จะกรุบกรอบหวานอร่อยนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยจ้าน้ำปลาจ้า กระชอกกระชอกลงไปเลยจ้า เราก็ใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะคะ ขาดเหลือเดี๋ยวเราก็ไปปรุงเพิ่มได้นะคะ นี่เครื่องแกงละลายเราก็นำไปตั้งไฟ นี่ตั้งไฟแล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาทูนึ่งลงไปเลยจ้า ปลาทูนึ่งอันนี้นะคะ สมพรแกะเอากางออก แล้วก็จะใส่เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้นำไปตำหรือโขลกรวมกับพริกแกงส้มนะคะ นี่เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยจ้า รอให้เดือดนะคะ เราก็ปรุงรสเพิ่มตามที่เราชอบได้เลยแกงส้มนะคะ สมพรก็จะชอบรสออกเปรี้ยวหวานนิดนึงนะคะ นี่ปลาเป็นชิ้นๆเลย ดูน่ากินมากเลย เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่หลดบัวลงไปเลยนะคะ หลดบัวก็มีความน่ากินนะคะ เวลานำมาประกอบอาหาร ก็จะมีรสหวานกรุบกรอบอร่อยๆนะคะ นำไปยำก็ได้ ใส่ลงไปให้หมดเลยจ้า ถุงหนึ่ง สามสิบบาทก็แกงได้หม้อหนึ่งเลยนะคะ รอให้เดือดนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันอีกทีหนึ่ง ใครชอบรสแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นนะคะ ใส่ส้มมะขามเปียกลงไปนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ สมพรก็จะชอบรสเปรี้ยวนิดนึง ออกหวานปลาแรมปลาแรม <laughs> เขาเรียกกันนะคะ หวานปลาแรมปลาแรม นี่ภาษาชาวบ้านนะคะ ทำเองกินเองแล้วก็อร่อยเองด้วย รอให้เดือดจ้า ชิมรสเลยนะคะ ขาดหวาน ขาดเค็มนิดนึง เดี๋ยวเราก็ปรุงเพิ่มนะคะ เดือดแล้วเราก็ช้อนฟองออกนะคะ ฟองที่ลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะช้อนออกเลยจ้า ปลาทูก็จะเป็นชิ้นๆน่ากิน เดือดแล้วนะคะ ช้อนฟองออกใครชอบแบบกรุบกรอบก็ไม่ต้องต้มนานนะคะ เสียงสมพรก็จะแหบแห้งนิดนึง เป็นหวัดยังไม่ค่อยหายดีนะคะ ชิมรสก็จะไม่ค่อยรู้รสเท่าไหร่ เป็นหวัดอยู่ก็ขาดหวานขาดเค็ม ใช้น้ำตาลไปหนึ่งช้อนชา สองช้อนหลดบัวก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ ชิมอีกที การปรุงอาหารนะคะ การทำอาหารแกงส้มนี่จะปรุงยากมากเลยนะคะ เพราะจะมีสามรส เปรี้ยว หวาน เค็ม ปรุงแล้วปรุงอีกยังไม่ได้ที่เลย นี่จ้า อร่อยอร่อยนะคะ แกงส้มหลดบัว ได้ที่แล้วเราก็ไปตักใส่ชาม นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูแกงส้มหลดบัวใส่ปลาทูนึ่ง ใครชอบเมนูนี้ก็ลองนำไปทำทานดู ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าด้วยนะคะ ยินดีมากๆเลยจ้า ครัวสมพรก็จะมีเมนูพื้นบ้านอาหารทำทานเองนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันทุกวัน นี่นะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ มาทานด้วยกัน ซดน้ำร้อนๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยจ้า สวัสดีนะคะ